สวัสดีครับวันนี้หนึ่งนาทีกับ เจพี ที นะครับวันนี้เรามาอยู่รถไถเก่านอก TL นะครับตัวนี้เป็น หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ไม่ได้ตามรหัสนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเป็น ยี่สิบห้า แรงม้านะตัวนี้ย่นมาแล้วนะครับย่นมาแล้วนะครับโดยเกียร์ปกติของเขาจะเป็น สิบสอง เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับโดยมี low high เขาย่นมานี้เหมาะกับการใช้เกี่ยวกับตัวอ้อยนะครับในการซ่อมบำรุงอ้อยนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองใช้ผ่านให้ดูนะครับผ่านหลังอ่ะขึ้นแล้ว ขึ้นไหมวะ เอาขึ้นหน่อย อ่าเอาลงให้หน่อยครับอ่าโอเคใส่ พี โอ ให้หน่อย คันนี้เก่านอกทั้งคันนะครับเก่านอกทั้งคันนะดูง่าย โอเคเรามาเช็คเครื่องกันนี่ โอเค ดูไอ โอเค เดี๋ยวไปดู นี่นะครับคันนี้เป็นยี่สิบห้าแรงนะ ตัวนี้ยุบมาหมดแล้วนะครับไม่เข้าร่องอ้อยได้นะคันนี้นะครับ TL หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งมาขายที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถของเฮียเคียงต่อเทอร์ตากฟ้านะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท